คำถามข้อนี้ครับเกี่ยวข้องกับวันเข้าพรรษาครับวันเข้าพรรษาเนี่ยนะครับก็หมายถึงช่วงพักเข้าหน้าฝนอย่างที่บอกว่าเป็นหน้าฝนครับคำถามเราก็จะเกี่ยวข้องกับฤดู
ฝน
ฝนนั่นเองครับเราถามว่าฤดูฝนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรครับ
ระหว่างวัดสันหรือวัดสานะ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา 4 3 2 1หมดเวลานะครับ
ทีมกอไก่จะตอบว่า
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งนั่นก็คือ
วสันต์ครับ
สันครับ
วสันต์ทำไมถึงเลือกตอบวสันต์ครับ
มันน่าจะใช่ครับเพราะว่านอนหนูเป็นตัวสะกด ฤดูฝนมันเป็นนอนหนูเหมือนกันนะครับ
อ๋อเห็นมันมีนอหนูเหมือนกัน เดี๋ยวนะแต่วัดสานะก็มีนอหนูนะครับ
ผมหมายถึงตัวสะกดครับ
อ๋อหมายถึงตัวสะกดนะหมายถึงตัวสะกดนะครับทีมฮอรุกฮูกถ้าตอบจะตอบว่า
วสันต์ครับ วสันต์
วสันต์เหมือนกันเลยข้อหนึ่งทำไมล่ะครับ
ก็พี่เพิ่งบอกไปเลยครับวสันต์ฤดู
อ๋อพี่เพิ่งบอกไปว่าวสันต์แต่ฤดูเอ๊ะอาจจะหมายถึงฤดูอื่น
มันก็เกี่ยวกับฤดูครับ
เอาล่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วกองเชียร์ล่ะครับถ้ากองเชียร์มีสิทธิ์ตอบจะตอบว่าวสันต์หรือวัสานะครับ วสันต์ มีวัสานะเหมือนกันบางคนตอบวัสานะด้วยเอาละแต่ทีมกอไก่ตอบมาแล้วว่าวสันต์มั่นใจไหมครับข้อนี้
มั่นใจครับ
มั่นใจถ้าตอบผิดนี่ตกรอบเลยนะครับคิดว่าผิดไหมครับ
ไม่ผิดครับ
ถูกครับ
คิดว่าถูกแล้วนะครับคิดว่าไม่ผิดแน่นอน
ครับ
ถ้าตอบผิดเกมจบทันทีนะครับข้อนี้นะครับเพิ่งเริ่มสัปดาห์นี้เลยนะครับข้อนี้เอ๊ะจะกลับบ้านเลยหรือเปล่านะครับข้อนี้ทีมกอไก่ตอบมาว่าฤดูฝนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวสันต์นะครับ คำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดและข้อนี้เป็นคำตอบที่
ไม่เด็ดครับ
อ้าวไม่เด็ดนะครับไม่เด็ดนะครับที่ถูกต้องนะครับฤดูฝนคือวัดสานะนะครับส่วนวสันต์หรือวสันตฤดูที่เราพูดกันมาตลอดว่าหมายถึงฤดูฝนอันนี้บอกเลยนะครับว่าหลายท่านเข้าใจผิดกันมาตลอดวสันตฤดูนั้นจริงๆแล้วหมายถึงฤดูใบไม้ผลินะครับแต่ฤดูฝนจะต้องใช้ว่าวัดสานะครับ